เวลาที่คุณมีแฟนเป็นสายลับ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์สารพัดรูปแบบ แต่เวลาที่คุณร่วมมือกันทำงาน คุณสองคนจะทำได้ทุกๆอย่าง
Mhm.
นี่คือสถานที่สำหรับเสริมความงามของเมแกน
Hmm.
เป็นที่ที่เธอแต่งหน้าทำผม
Hmm.
สายลับคนเก่งอยากจะดูดีอยู่ตลอดเวลา และที่นี่ก็เป็นที่ที่เมแกนใช้ติดต่อกับคนอื่นๆในทีมด้วย มันคือความลับขั้นสุดยอดเลยล่ะ แต่จัสตินไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย บางครั้งเขาก็ขัดจังหวะในการประชุมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ จัสติน เงียบ โอเค โอเค โอเคจ้าที่รัก ผมขอแค่แป๊บเดียวเองครับ แต่จัสตินทำตัวเงียบๆไม่เป็นเอาซะเลย เห็นที่พวกเขาจะต้องเลื่อนการประชุมซะแล้วล่ะ อย่างน้อยๆก็จนกว่าจัสตินจะเสริมความหล่อเสร็จนั่นแหละ โอ้ย การเป็นสายลับทางไกลนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแฮะ และเมื่อแฟนของเขาออกไปจากห้อง จัสตินก็มีเวลาปฏิบัติตัวเองเล็กน้อย เขามีกิจวัตรในการบำรุงผิวที่เคร่งครัดอย่างมาก ว้าว กระจกบานนี้เจ๋งจริงๆ จัสตินไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เมแกนลืมปิดเครื่องมือสื่อสาร ตอนนี้สายลับทั้งองค์กร รู้เคล็ดลับเกี่ยวกับการเสริมหล่อของจัสตินแล้วล่ะ อุ๊ย นี่มันไม่ใช่อะไรที่คนขวัญอ่อนควรจะดู จัสตินไปทำงานสายมากแล้ว คนที่ออฟฟิศกำลังรออยู่ เขาหยิบกุญแจแล้ว หยิบกระเป๋าสตางค์แล้ว ห้ามลืมปากกานำโชคสำหรับ present งานเด็ดขาด ในที่สุดเขาก็ไปทำงานได้สักที เมแกนมาโน่นแล้ว เธอกำลังจะออกไปปฏิบัติภารกิจ ห้ามลืมเลเซอร์เด็ดขาด ส่วนจัสตินก็มาถึงออฟฟิศแล้วล่ะ การ present งานดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดี เขาก็แค่ต้องเขียนอะไรบางอย่างบนกระดาน
Hmm.
เอ้า แล้วปากกาอยู่ที่ไหนเนี่ย แต่นั่นมันไม่ใช่ปากกานำโชคสำหรับ present งานของจัสติน มันคือเลเซอร์ของเมแกน ว้ายแย่แล้วสิ เลเซอร์เกือบจะผ่าครึ่งออฟฟิศแน่ โอ้ยโชคดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าการ present งานนั้นพังไม่เป็นท่าเลยละ ใจเย็นๆไว้ก่อนครับทุกคน นี่เป็นแผนการเลวร้ายของคู่แข่งของเรา เราคุมสถานการณ์ได้ วันนี้เมแกนไม่มีนัดประชุม แต่เธอจะต้องไปจัดการมาเฟียที่แสนร้ายกาจ ได้เวลาต่อสู้แล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดคุยกับอาชญากรคนนี้ เอาแล้วเลเซอร์อยู่ที่ไหนเนี่ย แต่เมแกนคงจะใช้ปากกาทำอะไรได้ไม่มากนะ ไม่มีแสงเร่าร้อนปรากฏให้เห็นเลย แต่เธอยังสามารถขว้างสิ่งที่มีอยู่ในมือได้นี่นะ แต่ก็โชคร้าย สิ่งที่มีอยู่ในมือของเธอในตอนนี้ก็คือปากกาไร้สาระด้ามนี้ โอ้โห ว้าว มันใช้ได้ด้วยแฮะ
Hmm.
เย้ ภารกิจสำเร็จแล้ว
Hmm.
จัสตินรู้สึกว่าเขาจะต้องรอเมแกนกลับบ้าน หลังจากที่เธอปฏิบัติภารกิจอยู่เสมอ วันนี้เธอกลับบ้านช้าสุดๆเลยล่ะ เธอต้องเหนื่อยเหนื่อยมากๆแน่เลยที่รัก อันนี้ครับ กินคุกกี้สิครับ เอ่อ คุณช่วยไปชงโกโก้ให้ฉันหน่อยได้ไหม แก้วอยู่ในห้องทำงานน่ะ ฟังดูเหมือนง่ายเนาะ แต่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างเลยล่ะกว่าจะไปถึงห้องทำงานได้ อันดับแรกคือจะต้องผ่านด่านเลเซอร์ไปให้ได้ก่อน แต่ก็ไม่เป็นไร จัสตินฝึกมาแล้วนี่ เอาอ้าว สวัสดีครับ คุณมาสัมภาษณ์เหรอ เมแกนนี่ก็บ้างานจริงๆเนาะ ก็ดูสิ เธอยังจะต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านด้วย โอ้โห ว้าว มีของน่าสนใจเต็มไปหมดเลยอะ มีชั้นวางอาวุธด้วย อ่า นี่ไง แก้วใบโปรดของเมแกน คล้องแก้วไว้กับกุญแจมือดีกว่า <laughs> สนุกจัง ว้าว อย่าเพิ่งเบื่อกันซะละ เอาเอา เมแกนกินคุกกี้หมดไปแล้วหรือ ดูเหมือนว่าเธออยากจะกินมันอีกนะ ฉันตัดสินใจแล้ว เราสั่งอาหารมากินกันดีกว่าเนอะ อันนี้ใช้โทรศัพท์ของฉันสิ รองเท้าของสายลับนั้นเต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์ ขอสั่งพิซซ่าสองอัน แฮมเบอร์เกอร์สองอัน แล้วก็เฟรนช์ฟรายขนาดใหญ่บิ๊กบึ้มเลยครับ อ่ะ เรียบร้อยละ รออีกแค่แป๊บเดียวอาหารก็มาส่งแล้วล่ะ ได้เวลานุกนั้น และก็ไปที่ไนท์คลับได้แล้ว <laughs> แต่ก็ดูเหมือนพนักงานเฝ้าประตูเกลียดความสนุกสนานนะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ สองคนนี้ไม่ได้แต่งตัวตามกฎของงานนี่ นี่เราจะต้องกลับไปดูทีวีที่บ้านอย่างนั้นเหรอ ฮะ ไม่มีทาง เมแกนคือปรมาจารย์ด้านการปลอมตัว เธอแต่งตัวเป็นสายลับเสร็จในพริบตาเดียว สองคนนี้ดูแปลกจัง โดยเฉพาะผู้หญิงผมสีชมพูนั่น น่าสงสัยสุดๆทะแม่งทะแม่งแฮะ แต่เมแกนเลือกชุดสำหรับการปลอมตัวได้เหมาะสมมาก และการติดสินบนนิดๆหน่อยๆก็ช่วยได้เสมอ ในที่สุดจัสตินกับเมแกนก็ได้เข้าไปในงานปาร์ตี้ จัสตินก็ได้ตรงดิ่งไปที่ฟลอร์เต้นรำ ส่วนเมแกนอาจจะต้องทำงานในคืนนี้ มีผู้ชายท่าทางมีพิรุธอยู่ที่บาร์ ใช่แล้วล่ะ นั่นคืออาชญากรที่ เอฟ บี ไอ ทุกๆคนต่างตามล่าตัวอยู่ เธอจะต้องจัดการเขาซะแล้ว แต่ว่าเธอไม่ได้เอากุญแจมือมาด้วยนี่ งานนี้เห็นทีจะต้องประยุกต์ใช้ซะแล้ว เมแกนใส่กาวลงไปในค็อกเทล ใช่แล้วล่ะ ในกระเป๋าของเธอนั้นมีอะไรมากกว่าที่พวกคุณคิด แต่ว่าคุณไม่ควรจะดื่มค็อกเทลของเธอเลยนะตอนเนี้ย แต่การเทกาวลงบนโต๊ะเพื่อตึงเจ้าอาชญากรไว้กับโต๊ะ เป็นกลเม็ดที่เด็ดมาก ดูเหมือนว่าปฏิบัติการลับของเมแกนจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงนะ งานนี้จัสตินจะไม่ยุ่งไม่ได้แล้วล่ะ สิ่งที่เขาทำมันก็งั้นๆแหละ แต่เขาทำอย่างอื่นไม่เป็นนี่นะ เขาไม่ได้ไปโรงเรียนสายลับนี่ โอ้ยแย่แล้วสิ หมวกกับวิกของจัสตินหลุด เราต้องออกไปจากที่นี่
อืม
รปภก็ได้บอกให้ทุกๆคนระวังตัวเอาไว้ ใช้ควันสักนิดหน่อยคงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง ที่นี่ก็หนีได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ แต่ก็น่าเสียดายที่ปาร์ตี้ไม่เป็นไปตามแผน แต่อย่างน้อยๆเจ้าอาชญากรก็ไปไหนไม่ได้อะนะ ปาลูกดอกให้โดนเป้าแล้วรับรางวัลที่เจ๋งที่สุดในชีวิตของคุณเลย วันนี้เมแกนกับจัสตินมาเดทกันที่สวนสนุก
อือฮึ
การที่จะได้รับรางวัลจากบูธนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เฮ้นี่ ฉันอยากจะได้ตุ๊กตาหมียักษ์ตัวนั้น เธอลองเสี่ยงโชคหน่อยสิ
อืม
จัสตินกำลังจะแสดงให้เห็นว่าเขาน่ะปาลูกดอกได้แม่นแค่ไหน เขามีโอกาสสามครั้ง แต่ครั้งเดียวก็พอแล้วล่ะสำหรับตัวเขา และศักดิ์ศรีของเขาด้วย เขาทำไม่สำเร็จ วันนี้มันคงไม่ใช่วันของเขาเลยนะ ลูกดอกลูกที่สามก็พลาดเป้าอีกแล้วอ๋อน่าอายจังที่พ่ายแพ้
อือฮึ
ส่วนเมแกนนั้น เธอไม่ได้พลาดเป้าเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าเธอนั้นยิงปืนได้เกรด เอ ที่โรงเรียนสายลับ
หืม
และตอนนี้เธอก็ได้ตุ๊กตาหมียักษ์มาครอบครองแล้วล่ะ สองคนนี้ช่างเหมาะสมกันจริงๆ ดูเหมือนค่ำคืนนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆนะ โดยเฉพาะหลังจากที่เมแกนกลับมาบ้าน เธอเอาอุปกรณ์นักสืบชิ้นใหม่มาด้วย
Mhm.
มันคือแว่นตาเอ็กซเรย์ โอ้โห ว้าว มองเห็นทะลุปรุโปร่งทุกๆอย่างเลย วิมีประโยชน์จัง ลองใช้แว่นอันนี้มองทะลุตัวฉันดูสิ
Mhm.
ฮะ เป็นความคิดที่ไม่เลวนะ นี่เป็นโอกาสที่จะได้มองแฟนในแบบที่แตกต่างจากเดิม ฮะ อะไรกันเนี่ย จัสตินปิดบังอะไรเราเอาไว้เนี่ย ฮะ ทำไมถึงมีชื่อคนอื่นซ่อนอยู่ใต้รอยสักล่ะ คงต้องได้เวลาสอบปากคำกันสักหน่อย
Hmm.
ที่รัก ใครคืออลิสเหรอ แต่ว่าจัสตินนั้นก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ชื่อเนี้ยมันไม่ใช่อลิสจ้า แต่เป็นอลิสคูเปอร์จ้า เจ้าพ่อแห่งเฮฟวี่เมทัลไงเล่า เธอก็น่าจะรู้จักเขานะใช่ปะ เขาคือไอดอลในวัยเด็กของผม นี่ไงล่ะ ผมมีโปสเตอร์ที่มีลายเซ็นของเขาด้วยนะเป็นหลักฐานชั้นดีเลยล่ะ
Hmm.
ที่รักจ๋า ว่าแต่คุณเชื่อผมไหมครับ แน่นอนค่ะ ว่าฉันเชื่อคุณ เราจะมาหลอกคนเป็นสายลับไม่ได้ง่ายๆหรอก
Hmm.
อีกไม่นานก็ถึงวันเกิดของเมแกนแล้ว เขาก็มีของขวัญสุดหรูหราสำหรับแฟนของเขา
Hmm.
แต่จะเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนดีล่ะ เมแกนเป็นสายลับที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างมาก คุณจะไม่สามารถซ่อนอะไรจากเธอได้เลย อ่างล้างจานอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้หรอก เห็นชัดเจนเกินไป ดูในห้องครัวล่ะ เออ ไม่ไหว เด็กอมมือยังดูออกเลย แต่ถ้าเกิดว่าเลือกชั้นที่สูงที่สุดก็อาจจะโอเคอยู่นะ ไม่มีทางที่เมแกนจะเอื้อมถึงของขวัญแน่นอน อุ๊ยอุ๊ยมีคนมาแล้ว เธอจะต้องได้ยินเขาทำเสียงตึงตังตึงตังแน่ๆ เธอหูดีมากๆเลยล่ะจะบอกให้ เขาเกือบจะไม่ทันเวลาแน่ แต่ว่าเขาก็ซ่อนของขวัญสำเร็จจนได้
Hmm.
เอ๊เมแกนมาแล้ว และก็ต้องแน่นอนว่าเมแกนเอาแว่นตาเอ็กซเรย์มาด้วย จัสตินทำตัวลับๆหล่อๆน่าสงสัย
Hmm.
ฉันจะต้องหาให้เจอว่าเขานั้นซ่อนอะไรไว้ เฮ้อไม่เห็นจะมีอะไรเลย
Hmm.
ตรงนี้ก็ไม่มีเช่นกัน
Hmm.
นี่แว่นตาพังหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ทุกๆอย่างก็ปกติดีนี่ อุ๊ย อยู่นั่นไงล่ะ ของขวัญจากจัสตินเหรอ สงสัยจังเลยว่ามันคืออะไร เมแกน ผมว่าคุณไม่ควรจะดูนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะ แต่ว่าสายลับสาวห้ามใจตัวเองไม่ได้นี่ อุ้ยต้องหยุดตามล่าหาความจริงแล้วล่ะ จัสตินกำลังมาโน่นแล้ว ในที่สุดวันเกิดที่รอคอยมานานแสนนานก็มาถึง เธอจะได้เห็นสักทีว่าจัสตินนั้นให้อะไรแก่เธอ นี่มันเป็นของขวัญปลอมเหรอจัสตินใช่แล้วล่ะ
อืม
จัสตินรู้ว่าเขาซ่อนอะไรจากเมแกนไม่ได้เลยเขาก็เลยคิดว่าควรจะเก็บมันไว้กับตัวตลอดเวลา
หืม
พร้อมหรือยังจ้าที่รัก นี่คือของขวัญของจริง คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ เมแกน โอ้โหยสมาโรแมนติกเทเด้บาทนี่ แต่งค่ะ จัสตินรู้วิธีชนะใจเมแกนดียิ่งกว่า ที่เขารู้วิธีฝ่าด่านเลเซอร์เข้าไปในห้องทำงานของเธอซะอีก
อืม
จัสตินกับเมแกนนี่เกิดมาคู่กันจริงๆ แล้วพวกคุณคิดแบบนั้นกันไหม เขียนคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานของสายลับจากช่อง Troom Troom สลักยังไงล่ะ